สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับผม แนวทางลาวพัฒนาครับผมนำเชียร์พารวยก็ มานำเสนอตัวเลขของ อาจารย์ผู้เด้อครับพี่น้องเนาะหรือว่าอาจารย์ชมพู่ครับ แล้วก็เลข ลาวพัฒนาพี่ประกายครับผมสองเซียน อ่าสองสำนักครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับ หลังจากที่ทั้งสองท่านนี่ก็หลุดไปครับผมในงวดวันที่ สามที่ผ่านมาได้อครับพี่น้องเนาะครับแนวทางลาวพัฒนา สอง สอง สี่ บนครับผมล่างออกสอง สองครับ เอามาตามกันต่อ สู่กันต่อครับผมเผลอบ่ได้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขของสองสำนักนี้ครับผมอาจารย์ผู้กับพี่ประกายครับผมปล่อยมาแล้วครับพี่น้องเนาะให้มาแล้วเด้อครับผมครับเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงครับสำหรับ อ่าอีกหลายๆเซียนครับผมเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมา อ่าทยอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพอเสิร์ชพอบางพี่ครับ หรือว่าจะเป็นเลขของเด่นเดินดีครับรวมไปถึงพอ แสวงครับพี่น้องเนาะ หรือว่าอาจารย์ล่มช่วยครับผม อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องครับผมพี่พร ครับ พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับ ก็งวดว่างหันเพิ่นก็ให้ซ่อมเบิ่งกับเขาเด้อครับพี่น้องครับผม ครับเพิ่นก็โทรมาบอกว่า เลขเขาอยู่ที่เพิ่นบ่ได้ให้ลงแต่ว่าเพิ่นก็ให้ซ่อมก่อนครับพี่น้องเนาะ งวดวันจันทร์นี่มาเจอกันเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้พ่อก็อยากเกี่ยวเขาอยู่ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา กับสองสำนักครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณครับผมอาจารย์ผู้ กับพี่ประกายครับที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมเลขสองสำนักลาวพัฒนาสาม งวดวันที่หกพฤศจิกายนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนา อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์ผู้หกพฤศจิกายน ครับ อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับผมเลขของอาจารย์ วิ่งลูดบนล่าง สี่กับแปดครับผมงวดนี้สี่กับแปด สองตัวบนล่าง สี่หก สี่เก้าครับผม แปดหก แปดเก้า เน้นสี่หก แปดหกครับผมแล้วก็ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ครับผม สามตัวบน สี่ สี่หกและ สี่แปดหกครับผม นี่แหละครับพี่น้อง วิ่งลูดสี่กับแปดเด้อครับผมครับ เลขก็ยัง เด่นสี่อยู่ครับพี่น้องเนาะครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ต่อมาก็จะเป็นเลขของ พี่ประกายครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายครับ ก้อนนั้นเพิ่นก็เข้าสามตัวแตกได้ครับผมมาลุดไปครับผมหมดเมื่อกี้นี้ครับตามต่อ ครับหกพฤศจิกายนพี่ประกายวิ่งบนสองหลักสิบ ครับ หลักหน่วยประกบมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เน้นไปที่ศูนย์กับหนึ่งครับ จับคู่ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งครับ กันสอง สอง สองตัวเน้นมีสอง แปด สอง ศูนย์และสอง หนึ่งครับ มาที่เลขสามตัวก็จะมีเก้า สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง แปด สามตัวบนเน้นไปที่เก้า สอง ศูนย์ครับ หลักร้อยบนครับ หรือว่าหลักหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เน้นไปที่เก้าครับพี่น้อง หลักร้อยเป็นเก้า ครับ สองตัวล่างครับพี่น้องเก้า เก้าและหก เก้าเน้นเก้า เก้าครับ วันจันทร์ครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา สองสำนักครับผม ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ช่วงนี้ก็เริ่มเขาจะเริ่มแก่แล้วเด้อครับผมครับ ก็มาเชียร์นางอยู่นี่ก็ได้ กินหอม เข่าซุปครับ ลมพัดมากครับพี่น้องเนาะมีความรู้สึกว่า สดชื่นมากเลยครับผมครับ กินหอมเข่าครับพี่น้องเนาะเข่าที่ว่า กำลังแก่แล้วครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จะ สัมผัสได้ดีครับผมเหมือนกินใบเขา แล้วก็กับเม็ดเขาครับพี่น้องครับ หอมช่วยมากครับ เอานี่ก็เป็น ตัวเลขเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองสำนักครับ อาจารย์ผู้และ พี่ประกายครับผม นำเสนอต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับหกพฤศจิกายนครับ แต่ว่าก็อย่าลืมครับพี่น้องเนาะติดไว้คือเก่าครับผม เลขทะเบียนรถครับเลขทะเบียนรถ นำเชียร์นี่แหละครับพี่น้องเนาะ สี่สองห้าเก้า ตามติดตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องสี่สองห้าเก้า ครับ เอาเดี๋ยวก็มาเชียร์จะไปเขียนให้เบิ้งนะครับพี่น้องเนาะเอาไว้ประกอบทุกๆคลิปครับพี่น้องเนาะกันพี่น้องเผลอครับผมเพื่อเขาครับผมติดไว้จักหน่อย เอาไปเบิ้งกันอีกครับพี่น้องเลขของอาจารย์ผู้พี่ประกาย แล้วก็ร่วมไปถึงทะเบียนรถนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ้งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผมเลขอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะวิ่งลูดบนล่างสี่กับแปด ครับจับคู่สี่ หก สี่ เก้า แปด หก แปด เก้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ครับเน้นสี่ หกและแปด หก สามตัวสี่ สี่ หก สี่ แปด หกครับ พี่ประกายครับผมวิ่งบนสองครับ หลักหน่วยมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองจับคู่ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งและสอง สอง เน้นไปที่สอง แปด สอง ศูนย์และสอง หนึ่ง สามตัวบน เก้า สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง แปด หลักหน่วยล่างเก้า ศูนย์ หนึ่งครับผม จับคู่ล่างเก้า เก้าและหก เก้าเน้นเก้า เก้าครับ แล้วก็มาที่เลขทะเบียนรถนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ สี่สองห้าเก้าครับผม ตัดเลนก็จะมีสี่สองห้าเก้า สองห้า สองเก้า สี่ห้าและ สี่เก้าครับผม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับผม นี่ก็ออกครับพี่น้องเนาะงวด อาทิตย์ว่าหันสองรอบแล้วก็มีสี่หาอีกรอบหนึ่งครับวันพุธ นี่ออกวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ แล้วก็มาวันพุธ ตามอีกครับพี่น้องเนาะครับผม เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยเลยเงินไปนำกันครับแนวทางลาวพัฒนาที่ นำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี หกพฤศจิกายนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับ สำหรับอีกหลายๆเซียนเดี๋ยวจะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขพี่ประกาย อาจารย์ผู้แล้วก็เลขทะเบียนรถครับพี่น้องเนาะครับนำเสนอเบิง อ่าพิจารณาเบิงไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ พอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ที่จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นลำดับต่อไป สวัสดีครับ